สวัสดีครับ วันนี้ผม Arm Maker Channel วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Arm Maker Channel ครับ และใครอยากจะติดตามผมหรือดูเว็บไซต์ผมนะครับ ดูได้ที่เว็บไซต์ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะเล่าประวัติ Arm Maker Channel ไปดูกันได้เลยครับ ย้อนไปตั้งแต่ผมยังไม่ทำ Channel ผมชอบดูเวียโซมาก แต่ผมไม่เคยมีความคิดจะทำ Channel เลย เพื่อนผมทำ Channel อยู่แล้ว เพื่อนเขาลงวิธีการทำ Channel ผมก็ลองทำดูเล่นๆ ตอนผมตั้งชื่อ Channel ผมตั้งชื่อครั้งแรกว่า อาร์แมนซาซา ผมลอกเลียนแบบชื่อ Channel เพื่อน ผมเลยเปลี่ยนเป็น R Movie ผมคิดว่าชื่อ R Movie ไม่ดีผมเลยเปลี่ยนเป็น Arm Maker และใช้มาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากผมเปลี่ยนชื่อได้หนึ่งเดือน น้องผมก็มีปืน ผมเลยคิดจะทำหนัง หนัง ผมคิดจะทำหนังแต่ผมยังไม่ได้คิดชื่อเรื่องเลย หลังจากผมถ่ายเสร็จ ตอนผมตัดต่อ ผมคิดชื่อเรื่องว่านักฆ่ามือฉมัง หลังที่หลังที่ผมลงนักฆ่าฉมังหนึ่งวัน ผมมาดูยอดวิวมีคนดูสิบทั้งหมดสิบวิว หลังจากวันนั้นผมก็ลงคลิปมาจนทุกวันนี้ และก็จบประวัติ Arm Maker Channel นะครับ เอาแล้วนะครับ แล้วก็จบการเล่าประวัติ Arm Maker Channel แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรารายการเราขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ